เป็นตัวอหย่างอีกเนี่ย
ปากว่ะมันคือเป็นจังสี่วะ
ฮึ
หรือเบิ่งเนี่ย
ปื๊ด
เป็นตาย้านเอาหายโอ้ยคนชิงลูก
คุณน่ะ
ว้าย
หนีไป
โอ้ บ่เคยพ้อเลยนี่
โอ้ย ตัวใหญ่อยู่พูดกล้ามไหม
เนาะ
สัตว์ประหลาดบ่ ฮึ
จังว่า
คือกอกซิล่า โอ้
กินได้อยู่บ่
มันเมียนหยังเนี่ย พุ่น
โอ้แต่ละโตนี่ก็ได้
ฮึ มันคืออหย่างแนวกินแต่ละอย่างนี่ฮะ
เอ้า
ฮะ
เจ้าสวัสดีพี่น้องเพิ่นละติ
โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มากินโตอีหยังเนี่ยก็บ่ฮู้เด้นี่ กะปูค่ะกะปู กะปูนาพ่อใหญ่ออดเลี้ยงไว้
ครับกราบสวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ อาจารย์อ๊อดร้อยสี่คือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเพิ่น ก็ไปขุดมาได้อยู่นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นสิกินจังไดก็ยังบ่ฮู้อยู่อยู่นี่ โอ้
ปูเนื้อ
แม่นบ่
อืมมาพี่น้องอ่ะขออนุญาตรับประทานเลย
โอ้
อือหือ
ย คันปากเหรอแต่ว่าสิกินจังไดบ่เนี่ย
นี่เขาให้ทุบดูมันกับแจ่วซีฟู้ดพี่น้อง
ฮะ ป๊าดแล้วเบิ่งเนี่ย
อือหือ
โต ว่ามันคุ้ยหน่อย
อือหือ
วะเอาบ่มัน ใหญ่ๆนี่แหละนี่ แม่น
อือ
อืม
อือหือ พายังไงอือ อือหือ บาด พี่น้อง
โอ้น้ำจิ้มผักสด
ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องอือหือ โอ้โหจานอด
เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นบอกไงก่อนเนี่ย
โอ้โห
โอ้ ตกดินกินได้ตกหายอดกินครับ พี่น้อง
อือหือ
อืม
มัน
เข้าท่าได้ละวันเรือ
ปู เนื้อทะเลครับ อือหือ
ปาด
อือหือ
ซ้อนกับบ่มีเลย พ่อเขาเจ้าเอิ้นปูเนี่ยนะ อืม
ใส่ยืมนะ
อืม
ขอทุบแล้วพี่น้อง
อาวุธ
อือ อือหือ เนื้อล้วนๆ โอ้แตกสิหมด
อืม
ปอด อือหือ อืมแซ่บ
ครับ
เนื้อมันเหี่ยถึงว่า
ตำแจ่วนะครับ แจ่วก็
อือหือ
แซ่บดี
ป๊อดแตกกระจุย กินบ่เป็นก็ขอโทษเด้อพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อ จักอิหยังบ่จานอดพากินทั่วทีไปเด่นอือ อื้อหือเนื้อ
ท่านเรียกกระดองอยู่ กินกามมัน
อื้อหือ ท้องมัน
เนื้อนวลๆนะครับ
เบิดเท่านั้นพี่น้อง ตุย อือหือ อืม ตัวนี้เป็นหยังกล้ามใหญ่ โอ้ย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 
โอ้ โอ้แก้วขวม
เกี่ยวบ่ตายห่ามเอ้ยดิ้นได้
อ๋อ
ใส่เอากล้ามเจ้ามาเทียบเบิ่ง
หืม
อือหือเสียดายมันไปหน่อย
กล้ามมันหน่อยพอ
เออ
เออเออเออ
เอาคนละกล้ามเจ้ากล้ามนี่ เออ หือพี่น้อง
อืม มันจะกำเต็มไม้เต็มมือเลยครับ กล้ามหน่อยๆเท่านั้น
อืม อือหือ
เออกัดบ่เข้าเลยวะ
นี่มีด ทุบ อืม อือหือ
เออมันก็หวานดีเด้อเนาะ
อืม
เนี่ยมันไหม
สองสามตัวสองกิโลพี่น้อง กิโลจักบาทจานนอดซื้อมา
ฮะ มันมันจะพันกว่ามันเตะ
กิโลพันสองครับพี่น้อง
อืม
จานอดเลี้ยงมาเนี่ย
มันนะครับ
ซื้อมาไตงุมงามงุมงามอยู่
กุ้งเนี่ย
เบิ่งเนื้อมันพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อู้เนื้อแน่นครับว่ะเฮ้ย
อืม
หืมหวาน
มันข่อยมันจะเสีย
หืม หวานดี บัดโตโอ้ยบัดโตกินกินแต่กล้าม
กินแต่กลางมาคุ้มแล้วเนี่ยแต่เนื้อล้วนๆนะ
หวานดีเนาะ
อืม
ป่นนี่แซ่บ
ป่นปูอันที่คือบ้านเฮาเฮ็ดน่ะปูนา
อืม อืมแกบ่เป็นพี่น้องบ่เคยกินเด้ออย่าว่ากันเด้ออือหือ
บ้านนอกซากได้กินของดี
แม่งในอันนี้ก็มีเนื้อ
มีหมดอืมนี่เล็บนี่กลางมันเสียมันเสียงามพี่น้องครับ
อืม
สุดยอดแล้วครับ
แก้วแก้วแก้ว
เต็มไม้เต็มมือเต็มปากเต็มคำดี
อืม
ลองหามาเห็ดกินมั้งเด้อ
ไปงมอยู่ห้วยเออ
บัดย่ำแรงย่ำหยังมันสิบ่อยู่ในหูในหยังเขาไปหาขุดเอา
กัดบ่แตกว่ะอืมมันต้องเอาแนวแง่กินมันให้เบิดพี่น้องอือหือกินได้บ่
อะไร
ซอบพันนี้แม่นึงน่ะ
พุ่นน่ะ
อืม
พุ่นมันย่ำดึงจังซี่มันสิหุบลงมันย่ำเอาขึ้นมันสิขึ้นนะครับเนื้อครับ
อือหือ
เหรออืม
อือหือ
น้ำแตกใส่ปากแล้วว่ะ
นี่เนี่ยพาเนาะ
อืม
อืม
นั่นล่ะ
อืมอืมดู
มาชิมก่อน
เบิ่งเนื้อมันพี่น้องแน่นๆเนื้อแน่นๆพี่น้อง
ครับ โอ้มันตัวนั้น
เอ้ย
ไข่พร้อม
อือหือ
โอ้
เฮ้ยของแสบตัวนี้อยู่นี้บัดนี้ของแสบ
อืม
อือหือ
ฮัดมาเลยอยู่ปะเนี่ย
อือหือ
อืม
อืม
กำลังพอเนี่ยเด้อค่อยก็ได้
ปูนาบ้านเฮามันบ่ใหญ่จังซี่ว่ะเอาพันธุ์ผสมพี่น้อง
จังไรมันจะได้จังสิว่าปูวันเข้ามา
อือหือขออนุญาตใส่มือเด้อครับ <laughs> เบิ่งปากเสียดอกนะ
หืมรวยแล้วแล้ว
มันแซ่บเนาะเฮ็ดจั่งใดได้พี่น้อง
คนกำลังแสบเนาะ
อือหือ <laughs>
อืม
ครับ
ตัวเนี่ยเนาะจะกัดกัดบ่เขาเนาะมันแข็งแห้งโพด โคตรพ่อโคตรแม่ปูตัวเนี่ย เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กูกำลังพ่อนี่แหละ แล้วมันก็แซ่บว่ะ
โอ้พ่อใหญ่ออด
อืม
เอานี่เอาเอากิน โอ้มันสิพาจังไดเนี่ย อือหือ อืม
ตัวเนื้อล้วน กระดูกก็ซ้ำหนองเนี่ยใช่ไหม
เต็มมาเนี่ยเต็มมือเนี่ย
มีปัญญาหากินบ่หนัง
อย่าเฝ้าขี้เดียดกันนะพี่น้อง สับเลยบ่
เอาเลยมึงนั้นมันยังไงว่าแต่บ่ซับนิ้วตัวของใส่น้ำ
อืม เออ
แม่มัน
คนละเครื่องเอาเครื่องไหนเรียกเอา
เครื่องไหนก็ได้
อือหือ
โอ้เครื่องมันเครื่องไข่ไปหน่อย
เออพี่น้อง นี่เอาจูๆเลยพี่ออดขอเด้อ ขอก่อนเด้อ
อืมเอาแต่คนเนาะจำที่หลังก็ได้
พี่น้อง เอา อืม
นี่ไงโอ้
ปลา
โอ้หอม อืม
อืม
ใส่น้ำจิ้มแล้ววันมา อืม
เบิดเท่านั้น อืม อืม อืม
อืม มันดีดีว่ะ
ใส่
กล้ามหวาน
มันพาบังก่อนนะ
เงย เขียนงานน้ำเดือด
พาก่อนกินยาก เอา
อืม
อือหือ
โอ้มันเป็นแต่กินนะเพราะมันแพงนั่นเนาะ หืมมันแพงมันได้วะมันเกินควบสามารถกูดอก
อืม อือหือ อือหือ
อืม มันต้องจังสี่แหม
อืมอืม
นี่แมน
อือหือ
อืม
อืม
จิตตั้งปากจิตตั้งหนวดนั่น
พี่น้อง
อืม
อืม ปากทั่วอืมขอจำอีก อือหือ
ขาจอกมัน โอ้แซ่บไปเลยครับ ลอง
มา
เอามาเห็ดกินบ้างนะ
ขออนุญาตใส่ปากเลยพี่น้อง
ขี้มูกขี้ตากันไหลเหรอแซ่บแห้งหัวทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อืมติดปากเลี้ยวให้นะ
อืม
อืม
หากินได้ง่ายครับหาไม่ยาก มาถ้ามีเงินซื้อ
อิ่มเราได้ปะเนี่ย
ข้อยก็วางนั่นน่ะได้ไปสองกามเหมือนกันนี่อยู่สั่งบังแล้วปะ
กำไงพูด อิ่มแล้วพี่น้อง แมงวันกับสิหนึ่งใส่กันเน้อมือหลังมึงนี่ฮะ เอาวะ
เออท่านเรียกอยู่
แมงวันไหม
หืม
เอาเป็นหนึ่งใส่กันเราเป็นยัง
โอ้ย จับบางขวดกินเลยไม่ต้องหนึ่งแต่บางวัน
โทษครับขอโทษ อือหือ บ่ อันนี้ไว้ให้ตากล้องเด้อพี่น้อง แบ่งกันกินเฮา แต่ว่าก็อิ่มแล้วล่ะได้มาสามตัว ไว้ให้ตากล้องกิน
กินแตะกร้ามันก็คุ้มแล้ว
อืมเอาอีกบ่
โอ้ยไม่ไหวแล้วครับ
บ่
อืม
บ่ไหวก็กราบลาพี่น้องเพิ่นเด้อล่ะ
อืมครับ ขอกราบลาได้ปะครับอิ่มแล้วบัดเนี่ยเดี๋ยวไปกินน้ำ
ครับผม
ครับ
การกระทำใดพฤติกรรมใดบ่สุภาพลูกหลานก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง <laughs> แต่ว่าก็เป็นอีหลีแหละกินจังซี่อีหลีครับผม
กินให้เบิ่ง
เนาะบางคนอาจสิบ่มักก็ขอโทษไว้นำเด้อครับ
ผู้บ่มักก็บ่เป็นหยังครับ
ครับ
ผู้มักก็ซื้อมาเฮ็ดกิน
นี่นี่นี่เหลืออยู่ได้ทุบเนี่ย
หืม
ทุบนี่เหลืออยู่ ไปจังได้ก็กราบลาพี่น้องเพิ่นอาจารย์นด
ครับ ไล่หลีครับนี่ครับโอ้ยจังหิวน้ำ เผ็ดน้ำจิ้ม
สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งสุภูสุขมลำลำรวยรวยพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
ข่อยลำ